การขาดน้ำผมพูดหลงป่าไปแล้วกว่าจะเอาชีวิตรอดออกมาได้ก็ต้องขาดน้ำขาดน้ำเนี่ยก็คือนี่ ต้นไม้ต้นกล้วยนะครับหรือว่าเถาวัลย์นะครับเถาวัลย์ที่ครูเนี่ยที่ผมเตรียมมาเนี่ยก็คือเป็นเถาวัลย์น้ำแหละกายภาพของเถาวัลย์น้ำเนี่ยจะหลายรูปแบบนะเอาอย่างแรกเลยที่เห็นเลยก็คือจาก ต้นกล้วยนะครับต้นกล้วยเนี่ยมีเยอะไหมครับเยอะไหม เยอะไหมเยอะมากแต่เรายังไม่รู้ว่าวิธีจะเอาน้ำจากต้นกล้วยเราจะเอายังไง นะเอายังไงถ้าคิดไม่ออกก็มีมีดประจำตัวก็คืออะไร <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเอานะมีฟันนะอย่างน้อยๆก็ใช้การแทะการเล็มยังไงมันก็มีน้ำให้เราก็ได้ประทังไปแน่นอนนะแต่ถ้าขาดไปเลยแล้วไม่สามารถที่จะทำอะไรไม่ได้เลยคิดอะไรไม่ออกนะก็ คิดอะไรไม่ออกก็เดินหนีไปเลยดีไหมครับไม่เอาเลย นะก็มีวิธีการอยู่ สองสาม วิธีนะครับอ่ะจับไปหน่อย นะครับ วิธีการอยู่ สองสาม วิธีนะครับ นะเราก็จะเอาจาก เปลือกนะครับ นะต้นไม้แปลกประหลาด มีชื่อเรียกหลายชื่อเหลือเกิน นะ เนี่ยที่ตั้งเนี่ยเขาเรียกต้นอะไร ต้นกล้วยนะครับเอาถ้าลอกมันออกมาอย่างเงี้ยเขาเรียกอะไร
กาบกล้วย
กาบกล้วยแล้วอย่างเงี้ยที่มันเป็นใบออกมาเนี่ย
ตองใบตอง
แล้วถ้ามันมีหน่อขึ้นมา
หน่อกล้วย
แล้วถ้ามันออกมาตรงเนี้ย
ปลีกล้วย
แล้วมันออกเป็นลูกเป็นไงอีก
ลูกกล้วย
สรุปแล้วมันเป็นต้นไม้แปลกประหลาดอย่างที่ผมว่าไหมอ่ะจับคนละฝั่งอันนี้เอาไว้ก่อน
ใช่
บิดนะครับบิด บิดเลย บิด
ต้องมีตักข้าวไม่มี
อ้าววิธีการแรกนะถ้าเราบิดแล้วโอ้ครูเขาสอนมามันไม่มีนะมันอาจอันเนี้ยอาจจะเกิดการตัดแล้วมันนานนะมันนานมันก็ทำให้ไงครับแห้งไประเหยไปอ้าววิธีแรกไม่ได้อ้าวครูบอกเอาวิธีสองดูดิมา เอาวิธีสองดิ นะแล้วก็ ต้นกล้วยเนี่ยมันก็เป็นแปลกประหลาดอีกอย่างหนึ่งนะ เวลานะเราตัดมาเนี่ยมันจะร้อง นะเชื่อไหม
ร้องไง
มันร้องเพราะว่าอะไรรู้ไหม
มีแม่อะไรนะ
ในค่ายทหารเนี่ย มีทหารใหม่มีอะไรเยอะแยะเขาก็จะจับอย่างนี้แหละครูเขาบอกตัดปุ๊บไปนี่โดนพี่ใส่เต็มแรงเลย
มี
อ๋อ
ร้อง
โอ้ย
นะเพราะนั้นก็ต้องระวังนะครับ
โอ้ย
เอ้า ต่อไปวิธีการที่สองนะครับถ้าวิธีการแรกไม่ได้แล้วก็ใช้วิธีการที่สองนะครับ
อ๋อแบบว่าเขาฟันกัน ตำต
อืม
ตามตามตาม
อืมจะได้ไหม
ระวัง
จะได้กินไหม
ระวังหัวไม่ ระวัง
นะ
ระวังหัว
มันมันมันเป็นโปรตีนด้วยไหมคะ
นี่
ว้าว
แสดงว่าวิธีการที่สองเริ่มจะสำเร็จแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าตำแล้วยังไม่เพียงพอถ้าเกิดต้นมันเยอะเราตัดออกคราวนี้ ตัดออกครับ ตัดออก แล้วทำไงครับเราสมมุติว่าเราไม่ได้ตัดมันออกมาอย่างนี้นะมันมีรากอยู่นี่ปุ๊บเราก็ใช้อุปกรณ์ขวานออกครับขวานออกให้มันเป็นลักษณะทรงแก้วหรือทรงถ้วย ให้มันลึกที่สุด
ก็ดูด
อ่าคราวนี้มันยังจะไม่ไหลทันทีนะครับเราจะต้องทิ้งเขาไว้ก่อนเพื่อให้เขาดูดน้ำจากพื้นดินขึ้นมาที่ลำต้นของเขา นะไม่ใช่ว่าตัดไปแล้วก็ต้องหาใบตองปิดไว้ด้วย ปิดไว้ทำไมครับ
การฝุ่น
เมื่อมันมีน้ำมันก็ต้องมีเจ้าที่เจ้าทางเขามากิน อาจจะเป็นอะไรบ้าง หนูอาจจะวิ่งมาเห็นน้ำโอ้โหใครมาตัดไว้ตั้งสามสี่ต้น
แมลง
ก็ฉี่ทิ้งไว้แทนที่จะรอดกลับเป็นโรคอย่างอื่นไปอีกเป็นโรคฉี่หนูไปอีกนะเพราะนั้นแล้วก็ต้องหาอะไรมาพันปิดไว้นะครับนี่คือวิธีการที่สามนะครับก็มีน้ำให้เรานะครับหรืออีกวิธีการสุดท้ายอีกวิธีหนึ่งก็คือใช้นะครับไม้ไผ่ขนาดเล็กนะครับที่มีลักษณะทรงรูและแทงเข้าไปที่ลำต้นให้มันลาดเอียงประมาณสี่สิบห้าองศา นะครับ ทิ้งไว้ แล้วก็หาภาชนะรองนะครับแล้วก็จะมีน้ำไหลมาตามหลอดของไม้ไผ่เห็นไหมครับสี่วิธีอ่ะจากต้นกล้วยเป็นไงนี่วิธีการหาน้ำนะถ้าเจอแบบนี้ รอดได้คืนหนึ่งตื่นเช้ามานะต้องไปหาอีกหาน้ำอีกนะถอดเสื้อผ้ามัดใส่เท้าตัวเอง แล้วก็เดินไปตามกอหญ้าต่างๆตอนเช้าเลยนะ เดินไปสักพักหนึ่งเสื้อผ้าที่เรามัดไว้เท้าเปียกไหมครับ เปียกเปียกแล้วเราก็มาบิดบิดแล้วก็ไปต้มนะไปต้มเพื่อที่จะได้น้ำที่กลั่นกรองเห็นไหมครับตื่นเช้ามานี่คือวิธีการที่สองนะหรือว่าเดินไปได้สักพักหนึ่งนะครับ ไปเจอร่องน้ำเก่าก็ขุดสักหน่อยดูสิเผื่อมันมีอะไรให้เรานะถ้ามีถุงติดตัวมานะครับก็นะครับขุด เอาถุงปิดด้านบนนะครับก่อนที่จะปิดด้านบนหาภาชนะรองด้านล่างปิดทั้งหมดเลยนะครับปิดอย่าให้อากาศมันออกแล้วเอาหินหย่อนลงตรงกลางด้านบนให้มันตรงกับภาชนะที่เรารองไว้ข้างล่างสักพักไอระเหยจากพื้นดินนั้นก็จะมันมากระทบกับ ถุงที่เราปิดไว้ด้านบนแล้วมันก็จะรวมที่หินที่เราหย่อนไว้ด้านบนแล้วมันก็จะหยดลงใส่ภาชนะเราเห็นไหมครับนี่คือวิธีการหาน้ำหรือนะครับอีกวิธีหนึ่งนะเอานี่เลย อันนี้เขาเรียกว่าเถาวัลย์เถาวัลย์นะมัน แต่ก็อย่าไปเชื่อนะว่ามันจะเป็นลักษณะแบบนี้ตลอดไปเพราะว่าแต่ละพื้นที่ในการที่จะได้น้ำจากเถาวัลย์นั้นนะมันไม่ใช่ว่าเอ้ยครูบอกว่าเป็นแบบนี้มันต้องเจอแบบนี้แต่ละพื้นที่เถาวัลย์มันจะมีลักษณะกายภาพไม่เหมือนกันถ้าเราฝันเข้าไปปุ๊บ นะมันจะต้องไม่มี สี ไม่มี กลิ่นแล้วลักษณะ นะครับยังไม่แน่ใจถ้าไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะครับแล้วมันใสแต่ยังไม่แน่ใจให้หยดลงใส่หลังมือหรือเนื้อนะครับด้านนอกของเรานะครับที่ลักษณะอ่อนหรือหลังมือตรงไหนก็ได้ถ้ามันมีการระคายเคืองอย่าทานเด็ดขาดนะครับอันนี้คือแน่นอนซึ่งเป็นเถาวัลย์น้ำเดี๋ยวผมจะตัดให้ดูว่า มันจะอะไรนะ
กินได้
เป็นพิษครับไม่สามารถที่จะทานได้ถ้าน้ำที่เถาวัลย์จากน้ำที่จะทานได้จะต้องไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะครับรสชาติจืดนะอ้าวนะครับ วิธีการนะครับตัดเอียงนะครับเปิด จุ่มปึ๊บนี่
กินได้อาจารย์
อืม สามารถทานได้เลยเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนชิม
กินได้ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรอ่ะรสชาติเป็นไง
มันมีไอ้ฝุ่นเข้านะพอได้แล้ว อ้าวเดี๋ยวจะลองให้พวกเราลองชิมดูนะครับ
ชิมดู อ่ะอ้าปากอ้าปากอ้าปาก
มาแล้วต้องลองชิมดูนะครับ มาแล้วลองชิมดูเอา
เอาไหมครับ
ครับ
เอาไหมครับ
มันกินได้ครับ
กินได้นะครับกินได้